ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ก็ช่องนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการดูดวง แล้วก็เป็นจิตวิทยานะคะ ในการให้คำปรึกษานะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ประสบการณ์ หก ปีเข้าปีที่ หก แล้วค่ะหมื่นกว่าเคสแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่า ใครที่มีปัญหาเอ่อความรักที่แบบ แฟนนอกใจ แฟนมีคนอื่นนะคะ เอ่อ หรือเป็นบุคคลที่สามนะคะ แฟนมีชู้ เป็นกิ๊กเขานะคะ ถ้าพูดตรงๆ หรือว่าเราแฟนเก่ากลับมา แฟนเก่าจะกลับมาไหม ถ้าใครมีปัญหานี้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่แอดบาบี้ชิสามาปรึกษาอาจารย์ได้ ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ แอดบาบี้ชิสานะ แต่ถ้าใครแบบ เอ่อ ปรึกษาเรื่องอื่น การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ ได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากปรึกษานะ ส่วนเครื่องรางนะคะ ตอนนี้อาจารย์จัดโปรสองแถมหนึ่ง ซึ่งราคาจะยังเป็นราคานี้อยู่ ก็อันนี้พี่พูดตรงๆว่าถ้าหลังวันเกิดของบาร์บี้ บาร์บี้จะปรับราคาขึ้นนะคะ ทั้งหมดเลยนะ จะมี เป็นน้ำมันเสน่ห์ เพนดูลัม ลิปสีผึ้งนะคะ ลิปอันนี้นะ แต่บิ้มขอไม่เปิดละกัน เพราะว่าแมวอยู่ ลิปสีผึ้ง แล้วก็จะมีแป้งหน้าหน้าทองนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่น สองแถมหนึ่งนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แต่ว่าที่ขายดีที่สุดจะเป็นน้ำมันเสน่ห์นะ น้ำมันเสน่ห์จะช่วยในเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมา ใครที่อยากให้แฟนเก่ากลับมา หรือจะไปจีบใครไม่อยากนก อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ขอพรสิ่งใดสิ่งนั้นสมปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภได้หมดเลยนะคะ แนะนำเป็นน้ำมันเสน่ห์เลยน้ำมันเสน่ห์ให้ใช้คู่กับสีผึ้งนะคะ สีผึ้งจะช่วยในเรื่องของคำพูด วาจาศักดิ์สิทธิ์ คิดสิ่งใดพูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง ใครที่ทำงานอย่างอาจารย์ต้องพูด ใช้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของคำพูด หวานล้อมคน เอ่อ โน้มน้าวจิตใจคนนะคะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริงเสมอ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ใช้คู่กันนะ เวลา manifestation เนี่ยมันจะได้ผลดีนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นแป้งหน้าหน้าทอง แป้งหน้าหน้าทองจะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เหมือนแบบเราเสริมนะตลอดทุกวันนะคะ ออกจากบ้านมีความมั่นใจ มีออร่า ใครเห็นใครก็รัก ใครก็แบบชอบนะคะ มีความสนใจ มีความแบบเอ็นดูนะคะ ใครที่สนใจแป้งหนานะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอดบาบี้ชิสานะ ต่อมานะคะเป็นเพนดูลัมนะคะ ช่วยในเรื่องของความรัก การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ อันนี้สามารถใช้ในเรื่องของการดูดวงได้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้มีโปรแถมอยู่ ถ้าของแถมหมดอาจารย์ขออนุญาตปิดนะคะ สามารถที่จะคละกับดูดวงได้นะคะ รีบๆทักมาเลย เพราะว่าเอ่อรอบที่แล้วของแถมหมดนะคะ รอบนี้ก็เลยเปิดให้ใหม่นะ ถ้าหมดรอบนี้คืออาจารย์ไม่ต่อแล้วนะ อย่างที่บอกว่าหลังวันเกิดอาจารย์จะปิดปิดรับแล้ว แล้วก็จะมีการปรับราคาทั้งหมดนะคะ อันนี้ใครที่ยังอยากได้โปรเดิมอยู่ก็แอดไลน์มานะจ๊ะ วันนี้เรามาดู random กันนะคะ Random Reading นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่ The Tower The Moon มาดูกันนะคะ โอ้โห ดู แมวปิดไพ่หมดเลย ปกติคือน้องอีไตนะคะ น้องอีไต น้องชื่ออีไต ปกติอีไตจะไม่ไม่มานอนตรงนี้นะ แต่ว่าวันนี้อีไตน่าจะแบบมีความแบบอยากมานอนอะ <laughs> นะคะเอ่อมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออะไร เดี๋ยวพี่อาจจะต้องเอาอีไตไปเพราะว่ารู้สึกว่าอ่านไพ่ไม่รู้เรื่องเลย หนูหนูมานอนนี่ลูกหนูมานอนนี่ โอเคเอ่อสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือว่าถามถึงอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้ คุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านออนไลน์นะคะ ผ่านการแบบว่า เอ่อ มีการดิวกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้บี้ว่ามันเป็น energy ของคนเก่าๆนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ลืมกันไม่ได้นะคะ อาจจะมีความแบบมีเยื่อใยต่อกัน มีความยังเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ ยังมีใจให้กันอยู่นะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างใช้คำว่าเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ แต่ว่าน่าจะไม่มีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้เหมือนกันเอ่อตัวคนคนนี้เนี่ยเขายังมีความเหมือนแบบนึกถึงคุณอยู่เสมอนะ เขาไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ มีความแบบว่านึกถึง มีความคิดถึง มีความแบบยังยังสนใจอยู่อะค่ะ อืม มีความสนใจ มีความแคร์นะคะ ในตัวคุณแบบมากๆ แต่การแสดงออกของเขาคือเขาก็ อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ เพราะว่าคือ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันจบกันไปแล้ว แล้วตัวคุณกับเขาอ่ะมัน มันเป็นความสัมพันธ์แค่เพื่อนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ได้เป็นสถานะอะไรต่อกันแล้ว ถ้าคิดถึงไปหรือนึกถึงไปมันก็ทรมานเปล่าๆใช่ปะแต่บี้มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เป็นแฟนเก่าคุณอะ เขามีความรู้สึกแบบอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่นะ ใช่ เขามีความแบบอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมี มีความสนใจคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมา The Sun มันคือ แสงสว่าง The Sun มันคือการเริ่มต้นนะคะ มี่มีความรู้สึกว่าตัวเขาอะ อยากที่จะแบบเริ่มต้นกับคุณ อยากที่จะสนใจคุณ อยากที่จะแบบ อืม ให้ความสนใจนะคะ กับตัวคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็ไพ่ The Fool The Fool มันคือการแบบ เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณ เขาอาจจะ อืม มี่ว่าเขาอาจจะทำลับหลัง หรือเขาอาจจะแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ เหมือนมีการหลอกลวงไหม เหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบ ลับหลังอะ คุณ อืม เขา เขามีการทำอะไรลับหลัง มีการหลอกลวง มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ไม่ดีอะนะ อย่างเช่นเขาอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้มัน มันไปต่อไม่ได้ แต่ตัวเขาเองอะ บี้ว่าเขายังรักอยู่ แล้วเขายังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ณ วันนี้ถึงแม้ว่าการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นในสถานะ แฟนกันได้ หรือในสถานะอะไรกันได้ก็ตามแต่ แต่ถ้าในกรณีที่แบบเป็นเพื่อนกันหรือเป็น เป็นอะไรต่อกันแบบสถานะอะไรก็ได้อะ เขาขอแบบขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่า ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นหรือสถานะนั้นมันจะเป็นสถานะอะไร คนคนนี้อยาก อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อืม ไม่ว่าสถานะ ที่ต้องการอะคืออะไร แต่เขาว่าอยากมีคุณอยู่ในชีวิต นะ มี่มองว่าแบบนั้น คนคนนี้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ มาดูกันต่อนะ อืม แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนบี้ว่าเขาน่าจะพยายาม balance ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกคนนึง อยู่ ซึ่งตัวคุณน่าจะอยู่ในสถานะที่เป็นแฟนเก่าแล้ว เป็นคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ เขาก็ เหมือนบี้ว่าเขาน่าจะเดินจากคุณไปแล้วเขาก็ไม่ได้แบบ ให้ความชัดเจนอะไรนะคะ ไพ่สองดาบ คุณกับเขาเป็นแฟนเก่ากัน แต่เขาคิดถึงคุณมากนะ แล้วเขาก็เขาน่าจะไปตกลงคบกับใคร หรือว่ามีพันธะอยู่แล้วนะ คนคนนี้น่าจะไม่ได้โสดอะนะคะ ณ ตอนนี้นะ แต่สิ่งที่เขาอะมีความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากจะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากจะแบบ เหมือนแบบมีความสัมพันธ์กับคุณ อยากขอคืนดี อยากให้คุณกับเขาอะแบบ เหมือนแบบอยากอยาก อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาสคุณนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาติด เขายังติดความสัมพันธ์กับอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะ Seven of Cups เขากำลังคิดหาทุกวิถีทางนะคะ ที่จะทำยังไง ที่จะดึงคุณกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามี่บอกเลยนะว่า กลับมาในครั้งเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงนะ ก็คืออาจจะกลับมาแบบเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย คือ อย่างที่บอกว่าเขา เขา เขา มีใครอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะ มันเลยทำให้ ตัวเขาอะ ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับในฝั่งของคุณได้ แต่ เขาก็ไม่ ล้มเลิกในเรื่องของ การอยากกลับมาติดต่อ อยากกลับมาสื่อสาร อยากกลับมา ขอโอกาสคุณ อืม อย่างที่ อย่างที่พี่บอกไปว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นสถานะอะไรก็ตาม เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณ ให้อยู่ในชีวิตของเขา อาจจะเป็นตัวเลือก อาจจะเป็นคนในความลับ หรืออาจจะเป็นแค่เพื่อนก็ได้ เพราะว่าการที่เขาได้ห่างคุณไปอ่ะ เขารู้สึก เขานอนไม่หลับอ่ะ เขาเครียด เขา เหมือนมันไม่ได้ปลดล็อกตัวเองอ่ะ เหมือนแบบเขาไม่ได้เคลียร์ตัวเองอ่ะ เขารู้สึกเหมือนเขาไม่ รู้สึกไม่ดีอ่ะ อืม ในการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาไม่โอเคมากๆ ดังนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบอยากที่จะมาซ่อมแซมในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของแบบ อืม ในเรื่องของแบบ เหมือนเขามีปมอะในเรื่องของการที่ทำให้คุณเสียใจอะเหมือนเขาอยากที่จะมาแก้ปมปมนั้นอะไม่งั้นชีวิตของเขาอะมันจะติดค้างกับคุณอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่เขาเคยนอกใจคุณหรือทำไม่ดีกับคุณ หรือบางคนอาจจะคิดอยากติดต่อมาแค่ขอขอโทษ ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่างเงี้ยก็ยังดี ขอให้คุณอโหสิกรรมให้ หรือขอให้คุณอภัยเขาอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ยังดีอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อืมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจบกันไปแบบ ชนิดที่ว่าไม่ได้ ไม่ได้สื่อสารไม่ได้เปิดใจคุยกันว่าอะไรมันเกิดขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันแบบกระทันหัน เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะไม่เคลียร์ค่ะ ไม่เคลียร์ว่า สรุป ที่จบกันเพราะอะไรแบบต่างคนต่างอาจจะยังงงอยู่ด้วยซ้ำว่าเออทำไมทำไมความสัมพันธ์นี้มันยังไปไม่รอดอะไรเงี้ยทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงจบจบได้ยังไงอะไรเงี้ย มี่รู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะกลับมาขอโทษ ขอโอกาส ขอ ขอการเคลียร์อะไรเงี้ย อืม ขอพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณ มาตลอดนะคะ ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นยังไงหรือว่าไม่ว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า แต่เขาอยากจะมาเคลียร์ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นมันติดค้าง ตัวคุณเองก็ติดค้างเหมือนกันนะ อืม น่าจะติดค้างในเรื่องของความรู้สึกเหมือนกันว่า ว่า คุณก็ไม่โอเคเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แบบมาเคลียร์กันได้ไหมหรือยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ยังไงเขาก็จะกลับมาขอโอกาสคุณนะ คือเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะตัดสินเขายังไง คุณจะมองเขายังไง เขาขอทำในสิ่งที่ เหมือนแก้ไขในอดีต หรือว่าแก้ไขปมในใจของเขา เขาไม่ไม่แคร์หรอกว่าคุณจะแบบ จะจัดเขาไหม คุณจะแบบว่าไม่โอเคกับเขา คุณจะไม่ให้โอกาสเขาหรือเปล่า คือเขาไม่ได้สนตรงนั้น เขาขอแค่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ อยากจะแบบขอโทษหรืออยากจะขอโอกาสคุณอย่างเงี้ย อืม เขาขอแค่ได้ทำสิ่งสิ่งนี้ก็พอ อืม เขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมัน มันไม่ได้ดี การที่เขาเดินออกมาหรือการที่เขาทอดทิ้งคุณไปอย่างเงี้ย เขารู้ตัวนะว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่โอเค แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ มี่ว่าเขาอาจจะกลับเข้ามาบอกรักคุณนะ บอกขอโทษ บอกขอโอกาส ในชีวิตเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ เคลียร์ตัวเอง หรืออาจจะยังไม่ได้ตัดขาดกับคนคนนั้น แต่ว่า มันคือสิ่งที่เขาตั้งใจอะ วิวคิดว่าวันหนึ่งคนคนนี้น่าจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ ประมาณนี้นะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้คะ มีพิจิก มังกร ธนู แล้วก็กรกฎ พิจิก มังกร ธนู กรกฎนะคะ มาดู Romance Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Give your relationship a chance. Honeymoon. Make the effort. Get to know each other. Free yourself to love. You deserve love. อืม ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาจบกันไปก็จริง แต่ว่า คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือคุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีค่านะ การที่เขา ไม่มาเคลียร์กับคุณ การที่เขาไม่พูดกับคุณอย่างเงี้ย คือในใจเขายังรักคุณอยู่นะ และเขารู้ว่าคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขานะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากจะกลับมานะคะ มาดูข้อความกันนะ เขาอยากจะบอกอะไรหรือเราอยากจะบอกอะไรกับเขา ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไง คือตอนนี้ที่เขานิ่งไปเงียบไปหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อมา เขาอาจจะยัง เหมือนยังหาหนทางในการติดต่อมาอยู่ เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดี ฉันคิดถึงเธอแทบบ้าเห็นไหม จุดประสงค์แรกเลยอะคือเขาคิดถึงคุณแบบแทบบ้าแล้ว นั่นแหละ คือเขาทนไม่ไหวแล้ว เขาจะต้องแบบ เข้ามาขอโทษ ขอโอกาส หรือว่าทำอะไรสักอย่าง ให้ความรู้สึกเนี้ยมันมันจางไปนะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณจนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แบบแทบบ้าตายเนี่ย มัน มันบีบบังคับให้อีโก้ของเขา แล้วก็ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนเขาจำเป็นที่จะต้องกลืนน้ำลายตัวเองอะเพื่อกลับมาขอโอกาสขอคืนดีขอโทษคุณ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณแบบไม่ไหวแล้วอะแบบชนิดที่ว่าหลอกหลอนอะชนิดที่ว่าเอาออกจากหัวไม่ได้จริงๆนะคะ ตามนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครอยากคลิปนี้เป็นของคุณ อยากให้เขากลับมาขอโทษ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งหรือว่า คิดถึงคุณแทบบ้านะคะ ก็ manifestation ได้เลย ขอให้คลิปนี้เป็นของเราพิมพ์ใต้โพสต์นะคะ พิมพ์กันมาเยอะๆนะ ถ้าอยากให้พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ พิมพ์อธิษฐานว่าขอให้คลิปนี้เป็นของเราหรือว่าน้อมรับพลังงานนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นจริงนะคะ ก็แนะนำบูชาน้ำมันเสน่ห์ อย่างน้อยช่องของเราก็ควรที่จะมีอันดับแรก ไอเทมแรกเลยคือน้ำมันเสน่ห์นะคะ โอเคเราไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครที่อยากให้บี้ทำคลิปอะไรพิมพ์ข้างล่างไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ บ๊ายบายจ้า